เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ เป็นประจำทุกต้นเดือนแบบนี้ครับที่เราจะพามาจัดอันดับกันนะกับ สิบสอง อันดับเกมฟรีมาแรงยอดฮิตที่มีคนเล่นมากที่สุดเยอะที่สุดในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนะครับเราจะนับเฉพาะเกมมือถือสโตร์ไทยเท่านั้นนะและก็วงเล็บเอาไว้เลยว่าต้องเป็นเกมฟรีทุกเกมครับช่วงซัมเมอร์ร้อนแรงแบบนี้ไปดูกันสักหน่อยครับว่าเกมเมอร์บ้านเรานั้นชอบเล่นเกมไหนกันบ้างและจะมีเกมอะไรที่เข้ามาเกาะติดชาร์ตทั้ง สิบสอง นี้ ส่วนเกมไหนจะเป็นแชมป์หรือหลุดออกไปบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ สิบสอง Warframe เปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆครับในฝั่งของ iOS เท่านั้นนะแต่กระแสเกมนี้โด่งดังมาจาก พี ซี อยู่แล้วละครับกับ Warframe ที่เข้ามาเกาะติดเป็นอันดับที่ สิบสอง ประจำคลิปนี้เราจะเล่นเป็นนินจาไซเบอร์ครับออกวาดลวดลายความแอคชั่นกันมันหยดที่มาพร้อมกับอาวุธโคตรจะไฮเทคเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นเกมแอคชั่นกันแบบที่สุดแล้วมุมมองการเล่นเป็นแบบบุคคลที่สามครับรองรับโหมด multiplayer ด้วยกราฟิกนั้นยังคงสวยคมได้กลิ่นอายไม่ด้อยกว่าเวอร์ชัน พี ซี ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วครับว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเปิดฝั่ง Android กันบ้างนะครับใครรู้ข่าวเนี่ยช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด Mobile Legends เรียกได้ว่าหล่นมาแบบรุนแรงกันเลยทีเดียวครับในเดือนนี้เล่นเอา Mobile Legends เนี่ยเกือบหลุดชาร์ตกันไปเลยครับจากของเดิมที่ หก มาเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด นะกระแสของเกมใหม่ๆครับคนเล่นค่อนข้างเยอะเลยทำให้จำนวนคนเล่นเนี่ยกระจายตัวกันออกไปลองอะไรแบบใหม่ครับหลังจากที่มีการ collab กับ Attack on Titan นะทั้ง skin ใหม่เอฟเฟกต์เสียงแบบใหม่ครับกิจกรรมในเดือนนี้ก็ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมตลอดทั้งเดือนทั้งของแจกฟรีและของตกแต่งที่จะพร้อมดูดเงินจากกระเป๋าเราได้เสมอครับสำหรับ Mobile Legends อันดับที่ สิบ Call of Duty Mobile กลับเข้ามาติดชาร์ตกันอีกครั้งครับหลังจากที่หลุดไปแบบยาวๆนะหายหน้าหายตาไปนานหลายเดือนครับสำหรับเกมมือถือ shooter ที่มีฐานแฟนคลับหนาแน่นอย่าง Call of Duty Mobile นั่นเองที่ในรอบนี้ comeback เข้ามาเป็นอันดับที่ สิบ ของชาร์ต นี่คือเกมฟรีครับที่เปิดมาอย่างยาวนานคนเล่นเยอะตลอดครับกิจกรรมจัดมาในปีนี้แทบไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทั้งพวกของกล่องสุ่มกล่องแจก skin ปืนต่างๆครับเยอะแยะเต็มไปหมดเล่นไปนานๆเนี่ยก็ชักจะไม่ฟรีกันเสร็จแล้วละครับยิ่งตอนนี้ครับหอกมังกรฟ้า Legend ด้วยครับมีเพิ่มเข้ามาใครเห็นเนี่ยก็ต้องเป็นอยากได้มาไว้ในครอบครองเร็วๆนี้ครับจะมี Call of Duty Warzone เวอร์ชัน Mobile กันมาแล้วด้วยจะมีใครเหลียวแลเวอร์ชันนี้กันอยู่อีกไหมนะของใหม่จะมาครับของเก่าจะอยู่กันได้หรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับงานนี้มันกันอย่างแน่นอน อันดับที่ เก้า Soul Strike ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับกับอันดับที่ เก้า ในเดือนนี้พอสมควรนะกับเกมฟอร์มเล็กๆครับจากค่ายที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างค่าย Com to Art ที่ในช่วงนี้ส่งเกมแนว Idle อาร์ พี จี ครับกับ Soul Strike นะเห็นภาพแบบนี้แน่นอนว่าไฟล์เล็กและก็สเปคเบาเครื่องมากๆเราจะได้บังคับควบคุมตัวละคร size mini ครับออกตะลุยด่านกำจัด monster แล้วก็ท้าทายบอสจุดเด่นที่หลายคนนั้นชื่นชอบครับคือการพัฒนาของตัวละครมีการจัดเต็มกันมาทั้งหมดครับทั้ง status ต่างๆ skill ผู้ช่วยแล้วก็สายอาชีพครับเล่นแล้วเนี่ยเลิกยากเหมือนกันนะเพราะว่าโคตรเพลินครับกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาแถมตัวเกมยังรองรับภาษาไทยกันด้วยครับ อันดับที่ แปด เอช รี เอ Res Riona หล่นมาจากที่ ห้า ในเดือนที่แล้วครับรั้งตำแหน่งเบอร์ แปด ของชาร์ตนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกม turn-based ขวัญใจหนุ่มๆนะที่คนเอาบรรดาสาวน้อยนักปรุงยาสุดน่ารักครับที่ใครชื่นชอบอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่างานเฉียบเด้งดึงเด้งดึงได้ใจกันดีนักแหล่ครับท่ามกลางเกมใหม่ๆนะที่เปิดมาค่อนข้างเยอะในเดือนที่ผ่านมาครับแต่เกมนี้ก็ยังคงรักษาอันดับไว้ค่อนข้างเหนียวแน่นไม่หลุดไปง่ายๆครับฐานแฟนคลับของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะกันอยู่แล้วและกิจกรรมเนี่ยก็อัดกันมาแบบจุกๆครับระบบเกมจัดกันมาแบบเต็มๆที่สุดครับถ้าลองสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะติดใจนับว่าเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี นะที่เปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ที่ต้องลองดูสักครั้งครับ มากันที่อันดับที่ เจ็ด ครับกับเกม เอ็น บี เอ Infinite นานๆทีครับจะมีเกมแนวกีฬาบาสเกตบอลนะเข้ามาติดอันดับกับเขาบ้างหลังจากที่เพิ่งส่งลง store ไทยไปได้ไม่นานครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีใช้ได้เลยทำให้ เอ็น บี เอ Infinite ครับเข้ามาติดชาร์ตเกมมาแรงครั้งแรกครับนี่คือเกมลิขสิทธิ์แท้ครับที่จะพาเราเข้าไปประลองกันในสนามบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นั่นเองตัวเกมแน่นอนว่าใส่ความเป็นเกมบาสมาแบบเต็มๆครับทั้งการเล่นที่สมจริงการเล่นแบบทีมการจัดตัวนักกีฬาต่างๆรวมไปถึงการบังคับควบคุมที่ทำออกมาได้เรียบง่ายครับจะเล่นคนเดียวก็ได้หรือปาร์ตี้ออนไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกันอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยสำหรับแอดแล้วครับเอาใจช่วยเกมนี้นะเพราะภาพสวยจริงๆใครชอบแนวกีฬาเนี่ยลองแวะไปดูละกันครับ อันดับที่ หก One Punch Man World หลังจากที่มีคนรอคอยกว่า สิบ ล้าน ไอ ดี ครับ แล้วก็มียอดคนเล่นอย่างถล่มทลายเมื่อเดือนที่ผ่านมานะ แต่เมื่อคนลองแล้วครับ มีทั้งถูกใจไปต่อ แล้วก็เลิกเล่นกันเป็นจำนวนมากนะ ทำให้เดือนนี้ครับ อันดับของ One Punch Man World เนี่ยหล่นจากอันดับที่หนึ่งครับ มาเป็นที่ หก กันเลยทีเดียว นี่คือเกมแอคชั่นสุดอลังการครับ จากอนิเมะชื่อดังอย่าง One Punch Man นั่นเอง เกมนี้จะพาเราไปพบเจอกับเหล่าตัวละครมากมาย และ skill สุดเท่ครับ สาดใส่กันแบบไม่มีกัก กราฟิกเนี่ยคือแบบโคตรอลังการงานสร้างนะ จัดเต็มภาษาไทยกันมาครบกันแล้ว เดือนหน้าคงต้องมาลุ้นเอาใจช่วยแล้วครับว่า One Punch Man World เนี่ยจะแก้เกมรักษาอันดับได้ดีหรือไม่ครับ อันดับที่ ห้า พับ จี Mobile ขยับขึ้นมาครับจากของเดิมที่ เจ็ด มาเป็นที่ ห้า ในเดือนมีนาคมนี้กันนะสำหรับ พับ จี Mobile ครับ เกมมือถือ shooter Battle Royale ขวัญใจชาวเกมเมอร์ ที่ตอนนี้ครับอัปเดตเตรียมตัว patch ใหม่กันแล้วครับเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง คาดว่าจะมีกิจกรรมและลูกเล่นแปลกๆ มาเอาใจกันอีกเพียบอย่างแน่นอน หลังจากที่ patch ที่แล้วครับทำเอาไว้ได้อย่างดี ล่าสุดตอนนี้ครับคงโฟกัสที่การแข่งขัน e-sport ไปก่อนครับ สองพันยี่สิบสี่ พับ จี Mobile Super League ครับที่มีทีมไทยเข้าแข่งขันด้วยนะ รายการนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ชิงเงินรางวัลค่อนข้างสูงเลย ยังไงอย่าลืมเอาใจช่วยคนไทยด้วยกันนะครับ อันดับที่สี่ ไลน์เกมเศรษฐี สุดยอดเกมที่โคตรเก่าครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะ กับเกมเศรษฐีเวอร์ชันไลน์ครับ ที่หลายๆคนนั้นน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับโดยตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับรูปแบบการเล่นสุดคลาสสิก สร้างแลนด์มาร์ค ก่อสร้าง ยึดพื้นที่เพื่อชิงความเป็นเจ้าแห่งความมั่งคั่งครับ พร้อมกับกิจกรรมแจกของรางวัลกันเพียบนะ มาพร้อมกับตัวละครใหม่กันอีกแล้วนะ ภายในเกมนั้นมีภาษาไทยเสียงพากย์ไทยครับ บางคนแซวขำๆว่านี่มันเป็นเกมคนแก่นะ แต่แอดก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้คนเล่นเยอะจริงๆครับ อันดับที่สาม Free Fire รักษาตำแหน่งได้คงที่ครับไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงนะสำหรับเกม Free Fire ครับเกาะชาร์จกันได้แบบหนึบๆจริงๆเลยแต่พูดถึงเกมที่มีคนเล่นเยอะๆเนี่ยเกม Free Fire ต้องมาติดอันดับกันอย่างแน่นอนครับระบบการเล่นของ Free Fire เนี่ยคงไม่ต้องบอกกันเยอะนะข้ามไปที่กิจกรรมกันเลยแล้วกันครับเพราะว่าเดือนนี้ยังส่งท้ายกิจกรรมเดือนแห่งความรักกันอยู่ใครที่ยังไม่ได้แสดงความรักนะก็ยังทันอยู่เช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นแล้วยังมีของต้อนรับการปิดเทอมใหญ่กันด้วยครับทั้งพวกกล่องสุ่ม skin แต่งต่างๆอาวุธเด็ดๆกันอีกเพียบมีทั้งแบบลดราคาแล้วก็มีแจกฟรีกันทั้งเดือนครับงานนี้ Free Fire บอกเลยเลยว่าเอาจริงนะกะจะทวงแชมป์ช่วงปิดเทอมกลับมาให้ได้ครับ อันดับที่สอง Remember of Majesty เปิดตัวบน store ไปได้ไม่นานครับ ก็ทะยานเข้ามาเกาะติดชาร์ตได้แล้วนะ กวาดคนเล่นไปแบบถล่มทลายในเดือนนี้ นี่คือเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ เกาหลีสไตล์นะ ที่จะมาพร้อมกับความ hardcore แล้วก็คลาสสิกมากๆภายในเกมเดียว แถมตอนนี้ยังมีเรื่องราวดราม่าถูกฟ้องจาก เอ็น ซี Soft เองด้วยนะ มากันที่ตัวเกมครับ จะเป็นธีมแบบนักรบสวมชุดเกราะนะ ที่ออกแบบมาได้เท่โดนใจมากๆ พร้อมกับให้เรานั้นผจญภัยไปถึง ห้า ทวีปด้วยกัน เบื้องต้นครับ ตอนนี้มีมาทั้งหมด สาม คลาสอาชีพด้วยกันครับ จุดเด่นของเกมเขาอยู่ที่การทำสงครามขนาดใหญ่นะ เปิดวอร์ทำสงครามกันได้ จากที่ลองมาแล้วนะหลายๆอย่างเนี่ยก็คล้ายพวก Lineage W อยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครชอบแนวเก็บเวลผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ จะมาแรงแค่เดือนเดียวจอดเหมือนหลายๆเกมหรือไม่ครับ เดือนหน้าคงต้องมาดูกันละครับ อันดับที่หนึ่ง Garena อาร์ โอ วี เดือนนี้ก็เรียกได้ว่าร้อนแรงเกินต้านกันตั้งแต่ต้นปีกันเลยครับ กับสุดยอดเกมแนวตีป้อมนะ ที่เบียดเอา One Punch Man World นั้นตกกระป๋องหล่นไปแบบไม่เห็นฝุ่นกันเลย เข้าวินพร้อมทวงบัลลังก์ครับ กวาดยอดคนเล่นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะ ท่ามกลางสงครามการแข่งขันที่ร้อนแรง เกมมือถือใหม่ๆนั้นออกกันมาเรื่อยๆ หน้าร้อนแบบนี้ครับ ก็เตรียมตัวปิดเทอมกันได้แล้วครับ อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ครับ กำลังมาเข้มๆกันเลยครับ ใครเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะ และตอนนี้ก็ห้ามพลาดครับ แจก skin Legend ถาวรครับ เพียงแค่ดู อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ถือว่าได้กันแล้ว แต่ต้องดูผ่านของ อาร์ วี ที วี ภายในเกมนะ ส่วนอื่นๆครับ ก็ตอนนี้มีการอัปเดตของ skin คีราเข้ามาครับ แจกกันแบบจุกๆ ยกเซิร์ฟกันไปเลย ใจดีโคตรป๋าแบบนี้ แฟนๆนั้นรักตายครับ เดือนหน้าจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาท้าทายกันเพียบ หลายเกมกันเลยครับ อาร์ วี จะยืนหนึ่งทนไหวไหมแล้วครับ งานนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบสอง อันดับเกมฟรีมาแรงยอดฮิตบนสโตร์ไทยนะ รายชื่อเกมพร้อมลิงก์โหลดจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ